ทีเด็ดสายสุขภาพวันนี้จะพามาทำขนมเปียกปูนดำเพื่อสุขภาพในตำนาน เอ๊ะ ว่าแต่ฉันมาทำอะไรที่นี่ ครัวกลางสาธารณโภคี ราชธานีอโศก เดี๋ยวจะพลาดเป้ากันไปใหญ่ อาหงอาหารนี่ไม่ได้สนใจ วันนี้ฉันตั้งใจจะมาเอาวัตถุดิบชั้นเลิศ ลำข้าวไรเบอรี่เกษตรอินทรีย์ ที่คั่วมาอย่างหอมกลุ่นกุนละมุนจมูกยิ่งนัก นี่ก็เหลือบไปเห็นลำข้าวหอมมะลิ ของดีๆอย่างนี้ถ้าไม่ตักไปก็ถือว่าพลาดอย่างยิ่ง ได้ของสำคัญแล้วก็ไม่รอช้า รีบกลับไปจัดเลย อันดับแรกก็เอาลำลงกระทะ แล้วก็เติมน้ำลงไป หลังจากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนมีลักษณะคล้ายกาวแป้งเปียก ได้ที่แล้วก็ยกลงจากเตา แต่อย่าเพิ่งเบาใจ พอยังไงก็ต้องใส่ถั่ว ที่ตุ๋นมาจนเปื่อยได้ที่ ของดีๆอย่างนี้มีแต่ประโยชน์ต่อสุขภาพ คุณภาพคับแก้ว ไม่แคล้วจะต้องบอกต่อ ชะลอวัยใจเกินร้อย อย่าพลอยแต่ดูแล้วไม่ขยับ สดับรับฟังแล้วเอาไปต่อ ไม่ใช่ขยันขยอให้ทำคลิป แล้วตัวเองก็มัวแต่นอนดู Netflix มือไม่พายและเท้ายังไม่กระดิก เสียสุขภาพมาอย่าได้มานั่งร้องไห้ซิกซิก ว่าไปแล้วก็ถึงเวลามาบดถั่วบดลำคลุกคลิก มันทำให้ร่างกายกระดุกกระดิก ชีวิตจะได้เคลื่อนไหวผ่องใสทั้งใจและสุขภาพ วาดภาพในความจริงไม่ใช่อิงแต่ความฝัน พลันมองดูในกระทะ ก็กวนต่อไปสิวะยังไม่เนียน เรื่องความเพียรนี่มันต้องฝึกให้เป็นนิสัย ไม่ใช่ใครมันจะเกิดมาเป็นเทพ แล้วเสพแต่อาหารอร่อย อย่างนั้นมึงต้องคอยไปรับยา พากันไปเป็นคนป่วย ซวยทั้งชีวิต ชนิดรอวันเผา เหมาเหมากันไปยกเข่ง ชักทะเลถลายลื่นไหลไปเรื่อย มาโฟกัสที่กระทะเนียนได้ที่ ทีนี้ก็มาใส่แป้ง แต่อย่าเข้าใจผิดว่าแป้งโรงงาน สายเทพคลีนสุขภาพเบอร์นี้มันต้องแป้ง cassava powder ที่ผลิตจากหมู่บ้านราชธานีอโศก ตั้งใจทั้งปลูกตั้งใจทั้งทำ ไม่สกัดสี ไม่เสียดสีเอาไฟเบอร์ออก จึงไม่กระชอกอินซูลิน ทำเรื่องทมิฬให้สุขภาพ มีแต่ขนาบความแข็งแกร่ง ไม่ต้องตะแคงเอาสีข้างเข้าไถ ตะล่อมไปเรื่อยจนแป้งเข้าที่ เนื้อเนียนได้ที่พอดีเหมาะ บรรเจิดบรรเจาะใส่หญ้าหวาน ประมาณพอเหมาะ เฉพาะใครเฉพาะมัน แล้วพลันใส่เกลือภูเขา เข้าไปสักขยิบ แล้วหยิบขวดน้ำด่าง มาขนาบไปสักห้าฝา จะนำพาความสมบูรณ์ เพิ่มพูนความเป็นเปียกปูนแท้ สูตรนี้ไม่ง้อกะทิ แค่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจากสวนปานะ สะเทินเข้าไปกับน้ำด่าง ประมาณ สิบสอง บีบ เทลงกระทะผสม แล้วคนให้เข้ากัน ความมันมันจะบังเกิด เสิร์ชใน Google ก็ไม่เคยมี เพราะสูตรนี้ไม่เทพจริงคิดไม่ออกเลยต้องมาบอกให้รู้ไว้ถ้าใจเป็นสายคลีนก็ต้องลีนด้วยสูตรนี้ถึงจะมีแต่ความสุขไม่ต้องไปบุกกับความเครียดซีเรียสกับความอยากทะยานมากกับความโหยแล้วต้องมาร้องโอดโอยกับชีวิตหวิดมือไปกับการกวนแล้วชวนให้ต้องใส่น้ำดูตามความเหมาะสมประดุจขี้ตมในท้ายเหมืองแล้วชำเลืองไปหยิบผงถ่านสเปคเทพพระการสี่ร้อยเมตรเสกลงไปในกระทะตามความเหมาะเคาะให้มันพอดีแล้วพลีมือไปคลุกเคล้าสลักสลาเติมลงไปอีกให้สีเป็นดำเกลิงเสริงเข้าไปในกระทะคุณพระเห็นยังต้องกลืนกระเดือกฉะนั้นกระเสือกยกขึ้นตั้งไฟทำให้สบายใจไฟกลางๆจะกวนซ้ายหรือกวนขวาก็เอาตามศรัทธาไปในที่หมายมันไม่สายไปหรอกวันนี้ขอให้มีใจที่จะทำไม่ใช่ทำระยำอย่างลูกตำรวจหวดให้ตายแล้วไปทิ้งน้ำท่ามกลางความหวาดกลัวของสระแก้วทรงนี้ไม่แคล้วรับแค่ละหุโทษเด็กสันดานโฉดของสังคมมันคืนขมทั้งประเทศอย่าปฏิเสธการดูแลลูกหลานชวนมาพาทำขนมหวานสูตรนี้เด็กจะไม่อ้วนพีเหมือนอเมริกันวันๆกินแต่ขยะไม่ชนะจะส่งลงหมอจะไปต่อหรือพอแค่นี้มาถึงขณะนี้ได้ที่ก็ปิดไฟเตรียมแม่พิมพ์ลงไปแล้วทาด้วยน้ำมันมะพร้าวราวๆว่ากันติดพิชิตด้วยการเทลีเลในการรอให้มันเย็นเอาละพอมันเซ็ตตัวได้ที่ทีนี้ก็มาหั่นแล้วแยกออกเป็นชิ้นที่พอเหมาะเพราะจะมาโรยด้วยมะพร้าวตามธรรมเนียมเปียกปูนไทยแท้แม้จะประยุกต์ร่วมสมัยแต่ก็อัพทูใส่ใจสุขภาพขนมคลีนบายอาชัยความสุขมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ปลายจวักถ้ามัวแต่จ้วงตักตามใจอันนี้ก็วิบัติใครวิบัติมันเอ่ย